สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด โพสต์ต่อไม่รอแล้วค่ะ แมท ภีรนีย์เปิดคอมเมนต์เจอเกรียนถล่มเละ ชวนดู MV แอฟ ทักษอร ภาพที่แล้วฝีมือการแชะของพระเอกณเดชน์ คุกิมิยะ สาวแมท ภีรนีย์คงจะกลัวว่าดราม่าจะกระทบไปถึงคนถ่าย เลยตัดปัญหาปิดคอมเมนต์ไม่ให้แสดงความคิดเห็น แต่สำหรับภาพล่าสุด ซึ่งโพสต์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน แมทก็กลับมาเปิดคอมเมนต์แล้วพร้อมกับโพสต์ภาพสุนัขหมอบบนพื้นร่วมเฟรม พร้อมข้อความว่าพี่นั่งดีๆ ไม่ดื้อไม่สนนะครับ ซึ่งไม่วายถูกโซเชียลเข้าไปโจมตี โดยส่วนมากก็จะเป็นทีมแอฟที่เข้ามาแซะ ทำเป็นชวนให้แมทไปชม MV เพลงเจ็บน้อยที่สุด ที่แอฟ ทักษอรรับบทนางเอก MV ด้านแฟนคลับทีมแมทก็เข้าไปโต้แทน ที่นี่ชอบดูละคร ไม่ชอบฟังเพลง อยากฟังไปฟังที่อื่นสิคะ ไม่ชอบแมทก็ไม่ต้องมาติดตามเขานะคะเรียกว่าทันทีที่เปิดคอมเมนต์ กระแสร้อนฉ่าก็กลับมาอีกครั้งทันใด เพราะคนแห่เข้ามาคอมเมนต์จนสูงถึง สี่พัน กว่าคอมเมนต์ไปแล้วณขณะนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากที่นี่ ดอท คอม อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ